ไปเราวีวีแล้ววะเนาะเราบอกว่าจังใดจักคนเนาะ อุ้ยผู้ใดบอกว่าไปกันเด้อจักคนเด้ เพิ่นไปทั้งใดแล้วบูแม่ เป็นสงสัยใจให้จ้าว่าสั่นคุณบอบานบอกว่าเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเจสอนนายใจเย็น ไอ้นัดมาลอง ที่บขสขนส่ง จังไดเนาะ ยามใดก็แต่กินแต่ข้าวแลงเพิ่นละมั้ง อันอยู่บ้านน่ะมันไม่ค่อยได้กินข้าวมันใหม่อยู่เนาะบ่ได้ใส่เนาะ มันหอมใหญ่ใหญ่คือกันเบิดละบ้าเนาะ เพิ่นสั่งหม้องเดียวกันเบิดเนาะ แม่นสบใจสบตารู้ไหมว่าหัวใจน้องสั่น อยากเว้ากับพ่อจอมขวัญขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ จับไม้จับมือกันไปดีกว่านะคะ คุณพ่อ เราไปแล้วล่ะคือว่าคุณวันเพ็ญชัยสิทธิ์กำลังรับชมมาสั่นละวานะคุณวันเพ็ญก็มาแล้วบ่เห็นจ้ามาสั่นแม่ ผู้บ่าวฟังโค้ง ไอ้คงสิลืมนัดแล้ว เหลืออีก ขอบคุณค่ะขอบคุณ พอดีเนาะค่ะเนาะก็สิได้ปิดบ้านพอดีเนาะแม่พองใส แม่พองใส สวัสดีนะคะ คุณ ไพพันล้านล้าน ขอบคุณนะคะกำลังรับชมขอบคุณมากมากไง แต่ว่าอันนี้แกมกมูลมันไม่ใส่ มันไม่ใส่สองอันไปเที่ยวดีไหมบริษัทพี่ศรีว่าเนาะพี่สอน ไปเที่ยวกับพี่ศรีไหมพี่วิราชไปเที่ยวไหมคะ ไปเที่ยวน้ำกันเนาะใจ เพื่อนเจเหงา สนุก โบมีดีจีทักทายกันนะคะทุกคนแว่นตาตัวนี้มันใหญ่ซ้ำกันนะแต่ว่ามันหักแก่งมันมันบ่ทันได้ใส่เนาะ บ่ทันได้ไปตลาด ขอขอบคุณเลยจ้าเพื่อนเพื่อนที่ตั้ง ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่คุณจินดามณี เทินสูงเนินกำลังรับชมมาสั่งก็ได้เนาะ ขอบคุณยายน้องจีน่าผ่านหรือยังจ้า ยายน้องจีน่าผ่านไปเนาะแหงด้วย พี่กระสอนบอกว่าวันนี้ร้อง วันนี้ร้อนมากสวัสดีฉันนี่แหละเนาะแม่เนาะโอ้ยอ่านทีหลังเนาะค่ะเนาะพี่ใหญ่พัชรากระทำสวัสดีพี่สี คุณศรีวาทีบัตรเนาะ จังหวัดพะเยาคุณละ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนพี่สีสวนไปเที่ยวมาเด้อไปเที่ยวน้ำพี่สีเด้อ กำลังใจมื้อนี้ก็มารายงานตัวเหมือนเดิมนะคะคุณ เอ ไอ รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยานบ่แม่นเนาะ ยายน้องกีน่าเนาะ ตัวหนังสือเนาะ คุณบุญชูก็ตอบกับโอ้คุณชวีก็ตอบกับคุณ คุณยายน้องกีน่านะแม่นแท้ๆหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ายายน้องกีน่าเนาะ <laughs> ยายน้องกีน่าแท้ๆ ขอบอย่างก็ กำลังใจ พลังบวก ค่ะ คุณค่ะค่ะคุณบุญชูคุณยาลิศกสวัสดีจ้าคุณผ่องใสแสวงทรัพย์สวัสดีคุณแม่ผ่องใสนะคะคุณนะคะคุณสวัสดีเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันนะคะทุกคน นี่ทักทายกันนะคะทุกคนแว่นตาตัวนี้มันใหญ่ซ้ำกันนะแต่ว่ามันหักแก่งมันมันบ่ทันได้ใส่เนาะ บ่ทันได้ไปตลาดเป็นผ้าเช็ดหน้า กับบูผม พี่ผูกโบให้น้องตามองว่าสวยคำชมไปคนละสองเสียงเลยพี่ นั่งทาจนสาย แต่ ยายน้องจีน่าว่าสั่นพี่ไกสอนก็สวัสดียายน้องจีน่านะจ๊ะเนาะ พี่ไกสอนก็สวัสดีคุณคุณแม่บอนาก็กำลังรับชมมาสั่น กำลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ ท่านทุกๆคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ ไปผ่านมาก็แวะมาได้เนาะน้องง่ายแว่นตาลางมือก็เห็นสองดวงลางมือก็เห็นสามดวงแต่ว่าบางสวยๆหันบางเขามาที่แรกเห็นสี่ดวงวันนี้บ่เห็น พี่สีบอกว่าเห็นทักทายครับแม่ว่าสันละวาเนาะ ครับแม่ กำลังใจกันไปแม่บนาก็ตอบกับแม่พองใสพลพลชื่อข้า ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจจ้า ให้กำลังใจกันได้ของสุบอนเลยเอาเนาะเที่ยวเลือดสุหมองสุบอน สวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนเที่ยว เกาะสร้างเที่ยวเกาะสร้าง เสียงแมวโดด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสบใจสบตารู้ไหมว่าหัวใจน้องสั่น อยากเว้ากับพ่อจอมขวัญ รักคนละคนเจ็บคนช้ำรักคนละคนเจ็บคนช้ำบ่รักสีดำทั้งน้องหมอมอนทั้งคัดคนหลอกเล่น เสียงแมวโดด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าน้องสายขอบคุณหลายๆพี่ศรีก็สวัสดีคุณสมหมายค่ะว่าท่าน น้องสมหมายก็สวัสดีทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้เอาอันเทิงๆออกนี่นะโอ้ย จะมันหาแว่นตา น้องก็เห็นดวงตาจ้ากวงแต่ละมือนี่น้องบ่มีดวงตา น้องสมหมายน้องสมหมายสุชาติคงชัยภูมิมีมาอ่อนสอน เอ้ยเป็นแต่น้อง ที่มาให้กำลังใจ ขอบพระคุณหลายหลาย กำลังใจที่มาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆใกล้แล้วล่ะใกล้สิถึงเวลาแล้ว ใกล้สิถึงเวลาแล้วก็ห้าสิบแปดแล้วเนาะคะเนาะ หอบเนี่ยก็หอบกำลังใจมาส่งค่ะว่าสัน หอบกำลังใจมาส่งปะกันเนาะเอากระดาษเนาะก็ปะกันเพื่อนๆทุกคน เอาไม่ต้องทิ้งกันเนาะไม่ต้องทิ้งกันจับมือจับมือกันไป คุณบุญชูตอบกลับคุณบัวบาน สุ สุนนท์พันหาดทราย ว่าจังสันล่ะเนาะเพลงเพิ่นเนาะคุณพี่ศรี คุณพี่ศรีสวัสดีคุณบัวบานมาสันละวันเนาะแม่พองใสก็สวัสดีคุณเจสอน แม่พองใสสวัสดีคุณวิลาศ คุณบัวบาน มาเด้อเข้ามาเด้อเพื่อนเพื่อน เข้ามาเยี่ยมมาเยือนทักทายกัน เที่ยวชะอำมาสั่นพี่ทิวพี่ศรีว่าไปเที่ยวชะอำเนาะ พี่ศรีว่าไปเที่ยวหัวหินมาสั่นคนคน ปิงมาก็ฮิบบ่ปิน คุณบุญคุณบุญชูบุญยฤทธิ์ก็สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนในห้องไร่นะคะ <coughs> อย่าขี้อง เลยเด้อเอ้ยคนดีอยากสินี่ดีมาก ดีด้วยแต่มันหัก ใหญ่ มันหนักใหญ่เนาะเอ้ยบ่มีวี่แวว น้องให้มานั่งแก้ว ถ้าแล้วก็บ่จักกันเนาะคือแม่นคือยายเนาะแม่จีน่าอยู่จักแม่นบ่แม่นแต่ว่าตัวหนังสือคือคืออยู่เด้ โปรไฟล์ พี่ใหญ่พัชราก็ตอบกลับแม่สำลีสวัสดีค่ะคุณสำลีว่าซั่น พี่ไก่ซอทรงอย่างจักอันจักแนวอยู่ แต่กว่ายากอีหยัง กูกูเคลียร์อยู่น้ำเฮียนน้ำซาน มื้อนี้ <coughs> เป็นตาได้ทันเพิ่นบ่ฮะว่ายายน้องจีน่าฮอดปอใดแล้ว ยายก็อยู่ปสองคือเก่าเด้อจากเขาแต่เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโอ้ผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องใส่กระ